สวัสดีครับ ผมหมงจาก MUST เหมือนเดิมนะครับ นี่คือ balmuda the toaster ครับ เจ้านี่คือเครื่องปิ้งขนมปังนี่แหละครับ ราคาหมื่นหนึ่งแพงใช่ไหมครับ balmuda ครับเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นครับ ที่จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะทำเป็นสินค้า gadget เล็กๆนะครับ พวกแบบไฟ หลอดเล็กๆแบบ gadget เล็กๆอะไรเงี้ยครับอยู่ดีๆครับก็ทำไอ้เจ้านี่ขึ้นมาครับ จริงๆมันมีเครื่องทำขนมปังปิ้งที่เป็น toaster ถูกๆ ราคาแบบ under หนึ่งพัน บาทเพียบเลยใช่ไหมครับ แต่ประเด็นคืออะไรครับ เราไม่สามารถที่จะควบคุมอะไรมันได้เลย นอกจากเรื่องของไฟถูกไหมครับ ความร้อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้แค่นั้นออกมาบางทีก็ไหม้เกรียมเลยนะครับ มันไม่สามารถอบอะไรแบบอื่นได้เลย หรือว่าเราไม่สามารถทำ toast แบบกรอบนอกนุ่มในแบบที่เวลาเราไปร้านดังๆทำได้ใช่ไหมครับ แต่เจ้านี่ครับจะทำให้ที่บ้านคุณสามารถอบขนมปังแบบนั้นได้เลยครับ วิธีการทำงานง่ายมากๆครับ มันจะมีปุ่มอยู่สองปุ่มเองให้เราหมุนนะครับ โดยที่ตัวที่จะให้หมุนเนี่ยมันก็จะบอกได้เลยนะครับ ว่าคุณอยากจะได้ความร้อนแบบไหนกี่องศาเซลเซียสนะครับ ก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็จะมีโหมดที่เป็นโหมดพิเศษเลย อย่างเช่นขนมปังปิ้ง โหมดที่เป็น toast ที่แบบหน้าเยิ้มๆนะครับ แล้วก็มีโหมดสำหรับครัวซองครับ ใครซื้อครัวซองมายังไม่ทันกินวันนี้ อีกวันนึงอยากจะเอามาอบใหม่ เจ้านี่ครับจัดการได้ ฝั่งนี้ก็จะบอกในเรื่องของเวลานะครับ คุณจะอบกี่นาทีนะครับ ก็จะมีทำอันนี้ได้เลย ซึ่งมันก็จะเป็นปุ่มเปิดปุ่มปิดไปด้วยนะครับ ก็คือเมื่อเราบิดปุ๊บแล้วเราทิ้งเอาไว้เนี่ยมันก็จะออนเลยทันทีนะครับเขาเหมือนกับมีคู่มือมาให้เราอยู่ข้างบนเลยครับ ดูง่ายๆนะครับ อย่างเช่น ถ้าเป็นโหมดของตัวขนมปังปิ้งนะครับเขาก็จะบอกเลยว่าอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า ถึง สาม นาที ส่วนที่เป็นพวกขนมปัง toast ที่เป็นหน้าเยิ้มๆนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า นาที ส่วนตัวครัวซองนะครับ อุ่นก็จะอยู่ที่ สามถึงสี่ นาที เดี๋ยวตัวแรกครับที่จะทำให้ดูก็คือครัวซองก่อนครับ ครับครัวซองจากร้าน เอส แอนด์ พี ผมซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานช่วงเย็นๆแล้วนะครับ ตอนนี้ก็นิ่มได้ที่นะครับ กินตอนนี้ก็ถามว่ากินได้ไหมก็กินได้แหละ แต่ว่าความอร่อยความกรอบมันก็คงไม่มีครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าไอ้เจ้าเนี่ยช่วยอะไรผมได้บ้างนะครับ วิธีการทำครับก็ง่ายมากนะครับ ก็แค่แกะสิ่งที่คุณอยากจะอบออกมาครับ แล้วก็เปิดใส่มันเข้าไป แล้วก็สิ่งที่ทำให้เจ้านี่แตกต่างครับคือเจ้านี่ครับ ไอเนี่ยเป็นที่ใส่น้ำของทางนี้นะครับ โดยที่ข้างบนเนี่ยเขาจะมีที่ใส่น้ำอยู่นะครับ น้ำเนี่ยมันจะเข้าไปช่วยอบในช่วงหนึ่งของการปิ้งนะครับทำให้ข้างในยังนุ่มนะครับ แล้วก็ค่อยใช้ไฟเร่งอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันมันกรอบทีหลังนะครับ โดยที่ตัวนี้มันอยู่ประมาณ ห้ามิลลิลิตร แล้วก็เทน้ำลงไปนะครับฟืดลงไปในช่องรูนี้นะครับ เรียบร้อยแค่นี้เองครับ ง่ายโคตรๆเสร็จปุ๊บแล้วก็ปิดครับ บิดครับ บิดไปที่โหมดครัวซอง จะเห็นได้ยินเสียงติ๊ดๆนะครับ ครัวซองเนี่ยเขาเขียนว่า สามถึงสี่ นาที สี่ นาทีครับ รอแป๊บนึง อ่ะ ได้ยินเสียงติ้งแบบนี้ครับ ก็คือทำงานแล้วนะครับ ผ่านไปสี่นาทีเรียบร้อยนะครับลองดูครับ นี่ครับฟังเสียงนะครับ โอ้โหกรอบเลยนะครับจะสังเกตได้ว่ามีความกรอบข้างนอกอยู่นะครับส่วนข้างในก็จะนุ่มครับ อือหือเหมือนครัวซองใหม่ๆเลยครับ อืมข้างในจะนุ่มครับนุ่มร้อนพอดีพอดีนะครับส่วนข้างนอกเนี่ยจะได้ความกรอบเลยเต็มๆนะครับร้อนพอดีเหมือนเวลาเราไปตามร้านแล้วก็เขาเพิ่งอบออกมาใหม่ๆนะครับอาจจะยังไม่ได้กรอบเลเวลนั้นนะครับเพราะด้วยครัวซองของแต่ละเจ้าด้วยนะครับในวิธีการทำแต่ว่าจากที่ให้เห็นตั้งแต่แรกครับว่าอย่างเจ้าตัวนี้ก็คือมานิ่มๆเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าหอมแล้วก็กรอบขึ้นมาอร่อยมากๆครับ ครัวซองมันก็คงยังไม่พอใจครับวันนี้เดี๋ยวจะทำอีกเมนูหนึ่งให้แบบน่ากินจริงๆนะครับแล้วก็ toast ธรรมดาทำไม่ได้แน่นอนนะครับก็คือเป็น breakfast toast ละกันใช้คำนี้นะครับก็คือเดี๋ยวเราจะเอาไอ้เจ้าขนมปังเนี่ยครับแล้วก็เป็นหน้าแฮมไข่ชีสนะครับเดี๋ยวจะลองทำไอ้แบบหน้าเยิ้มๆดูว่าไอ้เจ้าเนี่ยทำออกมาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับโอเคครับไปเตรียมตัว toast มาแล้วนะครับไข่แตกนิดนึงเดี๋ยวไปซีเรียสครับขั้นตอนง่ายๆครับเปิดครับใส่เจ้านี่ไปครับแวบเรียบร้อยใส่เหมือนเดิมครับน้ำให้แมวครับเปิดแล้วก็เทลงไปนะครับในช่องที่มีให้เหมือนเดิมนะครับปั๊บปิด ตัวนี้เองเนี่ยถ้าเป็น toast ปิ้งแบบหน้าไม่ไหม้เยิ้มๆเนี่ยครับก็เขาให้ไว้อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีปรับไปที่โหมดที่สองครับแล้วก็บิดไปเลยห้านาที เรียบร้อยครับฝ้าจะมาก่อนนี่ไม่ต้องตกใจนะครับมันจะเป็นวิธีการอบของเขาก่อนนะครับที่จะใช้น้ำเข้าไปอบครับเพื่อให้ตัวขนมปังเนี่ยนุ่มข้างในด้วยนะครับแล้วก็สุกอยู่ข้างในด้วยนะฮะเอาละครับครบห้านาทีเรียบร้อยแล้วครับเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้หน้าตาดีมากๆเลยมองจากตรงนี้นะครับแวบนี่โอ้โห ฟังเสียงนะครับ คือกรอบแน่ๆข้างล่างก็ปิ้งแบบทั่วถึงนะครับอันนี้ผมใส่เป็นเป็นมอสซาเรลล่าชีสครับเพราะฉะนั้นเรามาดูความยืดกันดีกว่านะครับเยิ้มๆแบบนี้ครับชีสแบบนี้ เรียบร้อยแล้วครับทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าไอ้เจ้าเครื่อง Balmuda เนี่ยสามารถทำเมนูได้มากมายเลยถ้าใครเป็นสาย toast ใครเป็นสายขนมปังอยู่แล้วนะครับชอบซื้อมาอุ่นกินเจ้าตัวนี้ผมบอกเลยเลยครับว่าเหมาะสมกับราคาครับตัวนี้เนี่ยจริงๆมี หลายร้านที่ขายอยู่นะครับ ทั้งที่เป็นแบบ dealer โดยตรง แล้วก็จริงคุณเข้าไป search ใน Shopee หรือ Lazada นะครับ แล้วถ้าเกิดใครนะครับ ไปลองโดนมาแล้วนะครับ อย่าลืมมาคอมเมนต์นะครับ บอกว่าชอบทำเมนูอะไรนะครับ กับเจ้า balmuda the toaster นี้นะครับ อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กด Follow พวกเรานะครับ ทั้งในช่องทางของ Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ balmuda the toaster is a must.